สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนจ้า วันนี้มาพบกับช่องคุณย่า PaPlearn คือเก่า วันนี้จะพามาทำผัดวุ้นเส้นนะคะ วัตถุดิบของเราก็พร้อมแล้วนะคะ ก็มีหมูสับ หมูสับ ไข่ ไก่สองฟอง รสดี น้ำตาล ผงนัวนะคะ ก็จะมีวุ้นเส้น วุ้นเส้น แปดสิบ กรัมค่ะทุกคน ก็จะมีแครอทนะคะ มีแครอทแล้วมีกระเทียม ในนี้ก็มี น้ำมันหอย ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาวนะคะ อย่างละช้อนนะคะทุกคน นี่ก็ผักกาดนะคะ ผักกาดลุย แล้วก็ กะหล่ำปี แล้วก็ กวางตุ้งค่ะ ผักที่เรามีในตู้เย็นใส่ได้หมดนะคะ เรากินอะไรเราก็ใส่ไปเลยค่ะ นะคะ ไปลงมือทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะร้อนใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ เทียมเหลืองแล้วก็ใส่หมูสับเลยค่ะ ก็ผัด หมูเราให้สุกก่อนค่ะ ยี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 ออกไป ให้หมูกระจายออกค่ะ ใส่ผักลงไปเลยค่ะ ผัดผักให้สลดแล้วเราก็ ใส่วุ้นเส้น แล้วเราก็ปรุงค่ะทุกคน ใส่วุ้นเส้นเลยค่ะ วุ้นเส้นแปดสิบกรัม ปรุงเครื่องเลยค่ะ น้ำมันหอยรสดี เออน้ำมันหอยซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียวนะคะ อย่างละช้อน เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ผงนัว น้ำตาลใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้แล้วแต่เรานะคะ ใส่ตามชอบเลยค่ะ รสดีผงนัวใส่ตามเราชอบ เราไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ใส่ซีอิ๊วหวานลงไปหน่อยนึงค่ะ ซีอิ๊วหวานหรือซีอิ๊วดำนะคะ ใส่ตามเราชอบเลยค่ะ จากนั้นเราจะมาใส่ไข่ค่ะ เหยาะน้ำมันลงไปหน่อย ใส่ไข่ลงไปค่ะ เราใส่ไข่ที่หลังเนี่ยเพื่อที่เขาจะได้ไปดูด เอ่อ ดูดซับน้ำ น้ำผักน้ำอะไรนะคะ จะได้วุ้นเส้นเราจะได้ไม่แฉะ วุ้นเส้นเราจะได้แห้งดีนะคะ ก็รอให้ไข่เซ็ตตัว แล้วเราค่อยโปะลงมาค่ะ พอไข่เซ็ตตัวเราก็เอาฝั่งนี้ลงมาเลยค่ะ แบบนี้วุ้นเส้นเราก็แห้ง วุ้นเส้นไม่แฉะ รอให้ไข่เซ็ตตัวแล้วเราก็ค่อยคนนะคะ พอไข่เซ็ตตัวเราก็คนเลยค่ะ กลับขึ้นมาแบบนี้ ผัดไฟกลางนะคะทุกคน จากนั้นเราก็ใส่ใบตั้งโอเลยค่ะ พอใบตั้งโอสลดก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ คุณย่าชิมดูแล้วนะคะเมื่อกี้ อร่อยค่ะ เข้มข้น รสชาติตามที่เราต้องการเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม อ้าว เสียงแมวที่ไหนมาร้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้สวหน่อยนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ รสชาติกลมกล่อมค่ะ คุณย่าชิมแล้วอร่อยมากๆเลย หอม ก็เป็นเมนูหนึ่ง เมนูเช้าค่ะ อืม อร่อย น่าทานไหมคะทุกคน มองเห็นไหมเนาะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ คุณย่าก็ขอให้ท่านทุกท่านโชคดี ร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าจนไปไหนปลอดภัยแคล้วคลาดนะคะ วันนี้ก็ขอตัวจบคลิปไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย